จ้า เฮาก็มาอัปเดตค่ะ พัฒนาการของพี่งามตา โอ้ย ต้องได้ถอยค่ะ คับจอเลย เต็มกล้องค่ะ ตัวนี้ใช้ vivo Y25 ค่ะ อิ๋วบ่ได้แต่งภาพแต่งสีนะคะ ก็จะให้พี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ ควายตัวนี้อิ๋วได้มาในราคาต่ำแสนจ้ะ ตอนนี้ค่ะ กระดูกแข้งขาเพิ่นค่ะ เริ่มใหญ่ เริ่มเห็นความต่างแล้วค่ะ ตอนมาคือขาเพิ่นใหญ่อยู่ ขนของเพิ่นก็จะออกสีแดงๆ ผอมค่ะ ตอนนั้น สาวงามตาก็จะมีแต่โครงสร้างมาก่อน เพราะว่าสายต่างเพิ่นจะเน้นโครงสร้างค่ะ กระดูกเป็นโจ้งโย่งซะ ท้องก็โวบโบค่ะ ได้มาก็จนตกใจว่า มันสมเงินบ่ <laughs> เบิ่งในรูปคือจั่งว่าเฮาเบิ่งมันโตน้อยๆ เนาะ โอ้ แต่ว่ามาเทียบกันแล้วค่ะ กะ โอ้ เพิ่นเป็นสายกระดูกโครงสร้างเนาะ แม่เพิ่นเป็นมูร่าห์ค่ะ ผสมกับพ่อปังแปดริ้ว เกิดจากการผสมจริงเลยเด้อค่ะนี่ บ่มีใบบ่มีหลอดจ้ะ อิ๋วได้มาก็เอา คิดว่าเซียนเพิ่นหามาให้ก็น่าจะบ่พลาด พออีกสักระยะประมาณ 3-4 เดือนค่ะ เซียนผู้เพิ่นเอามาให้ เพิ่นตามมาเบิ่งอยู่คอก เพิ่นว่า โอ้ 70,000 80,000 ขายบ่ ให้กำไร 10,000 <laughs> อิ๋วเลยว่าบ่ รอเบิ่งพัฒนาการของสาวก่อน ตอนได้มา 16 17 16 ปีค่ะ เออ 16 เดือนค่ะ ก็เลยว่ารอเบิ่งพัฒนาการก่อน ตอนนี้งามตาก็ 23 เดือนแล้วค่ะ จะ 2 ปีแล้ว ก็เป็นสัดสองสามรอบแล้วค่ะ แต่ว่าก็ปล่อยผ่านอยู่ค่ะ รอเวลาที่สมควรอยู่เนาะ เพราะว่าแกก็ฟันน้ำนมแน่นๆ อยู่ ทีนี้ก็มื้อที่เฮานำแม่เงินเข้ามาค่ะ เซียนผู้เพิ่นมาส่งเพิ่นก็เลยย่างมาเบิ่งให้ อิ๋วก็เลยว่า มาติชมควายให้แหน่จ้ะ ตัวนี้เป็นจั่งใด สมเงินบ่ เป็นตาไปหน้ามาหลัง ไปต่อได้บ่ เพิ่นประเมินให้เลยค่ะ ตัวนี้ได้แสนต้นๆ แล้วค่ะ เพิ่นบอกว่าเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ คือเด่นในคอกนี่กะตัวนี้ค่ะ เป็นควายเด็กน้อย ขาเพิ่นใหญ่ หัวเพิ่นกะใหญ่ เขาเพิ่นกะถือว่าใหญ่อยู่เด้อค่ะ ก็เลยว่า เอา รอลุ้นก็รอลุ้น ใส่พ่อดีๆ จ้ะ ใส่พ่อใหญ่ๆ ว่าซั่น ลูกเพิ่น อ่ะ อิ๋วสิพาเบิ่งเขา นี่ค่ะ พี่งามตา อีหล่าหันหน้ามาเด้อลูก เขาเพิ่นก็ถือว่าใหญ่เด้อค่ะนี่ กะปานเขาควายผู้อยู่จ้ะ กะสมมาพาควรเนาะ ก็ฝากพี่น้องค่ะ ติดตามค่ะ รอชมพัฒนาการของงามตาค่ะ จาก 2 เดือน เอ้ย 2 ปีน้อยๆ เพิ่นกะน่าจะหลอนซัดหลอนยืดค่ะ รอฟันน้ำนมเพิ่นหล่นจักคู่เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพิ่นว่าควายมันสิหลอนซัดขึ้นว่าซั่นจ้ะ เฮาก็ลองรอเบิ่งคือกัน ก็ฟังคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามาเนาะจ้ะ ก็มีหม่องสังเกตหลายๆ อิ๋วก็ค่อยเรียนรู้ค่ะ บ่ว่าจะเป็นผู้ฮ้อย ผู้เซียนควายเก่าที่เพิ่นเคยมาแวะเวียนมาเยี่ยมมาชมควายนำค่ะ มาติดตามควายเพิ่น แล้วก็อิ๋วก็ศึกษาในช่องหลายๆ ช่องจากทางยูทูบแด่ค่ะ จากกลุ่มคนรักควายแด่ค่ะ แลกเปลี่ยนขอเอาประสบการณ์นำเพิ่นจ้า มาแก้ไขปรับปรุงควายในคอกของเฮาค่ะ ก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ จั่งใดก็ขอบพระคุณค่ะ ผู้ที่แนะนำ ผู้ที่ติชม และก็ผู้ที่คอมเมนต์แนะนำสิ่งดีๆ ให้สำหรับอิ๋วได้เอามาพัฒนาควายอยู่ในคอกของอิ๋วค่ะ ได้มีซุมื้อนี้ก็ย้อนพี่น้องค่ะ ชาวควายนำกัน ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า